สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้โดนแล้ว วันนี้ไปไหนบ้าง ม็อบ นัดชุมนุมหน้าสื่อดัง หน้าเนชั่น งานนี้ลั่นจะไม่ทน สำหรับบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอก ได้นัดชุมนุมหลังจากที่ล่าสุดได้เดินทางไปรวมตัว ยื่นหนังสือที่สถานทูตเยอรมัน ต้องการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและองคาพยพ ลาออกจากตำแหน่ง ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้เป็นของประชาชน โดยวันนี้ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีการนัดชุมนุมในช่วงเย็น โดยพบว่ามีการแชร์ข้อความว่าจะมีการนัดชุมนุมที่ไหนบ้าง โดยระบุว่า นัดหมายชุมนุม ยี่สิบเก้า ตุลา เอาที่ ซี เอฟ แล้ว หนึ่ง ปาร์ตี้หน้าเนชั่น ไปบอกเนชั่นให้รู้ว่ากูจะไม่ทน สิบหกนาฬิกา หน้าสถานีเนชั่น สอง ศิลปะราษฎร ปูพรมแดงแสดงงานศิลปะหน้าวัดแขกยาวโลดถึงสีลม สิบเจ็ดนาฬิกา แนวร่วมธรรมศาสตร์ สาม รัฐร้าว เราไม่ลืม สกายวอล์ก มาบุญครอง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจุฬา โดยนอกจากนี้รายงานข่าวแจ้งว่า เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกลุ่มเยาวชนปลดแอก และกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เตรียมที่จะจัดชุมนุมกันที่หน้าอาคาร อินเตอร์ลิงก์ทาวเวอร์ ถนนบางนาตราด กม สี่จุดห้า แขวงบางนาใต้ เขตบางนากรุงเทพ เพื่อประท้วงการนำเสนอข่าวของสื่อเครือเนชั่น โดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์ เนชั่นทีวี โดยแบนเนอร์ของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีระบุว่า ปิดความบิดเบือน สิบหกนาฬิกาหน้าสำนักงานใหญ่ช่องข่าว ขึ้นต้นด้วยเน ลงท้ายด้วยชั่น บางนาตราด พร้อมสัญลักษณ์ของช่องที่เบลอเอาไว้ โดยแคปชั่นระบุว่า พร้อมไหมคะทุกคน พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีท่าทีใดๆ จากผู้บริหารเครือเนชั่นออกมา สำหรับเครือข่ายคนรุ่นใหม่ นนทบุรี มีนายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบร์ทอายุ ยี่สิบแปด ปี นายปัญญาวี มีพึ่ง และนางสุวรรณาทองฤทธิ์ เป็นแกนนำ ที่ผ่านมานายชินวัตรเคยเป็นแกนนำเสื้อแดงนนทบุรีในนามเครือข่าย ชาวนนทบุรีต่อต้านรัฐประหารและอยุติธรรม และกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชน หรือกวป.ปราศัยโจมตีการทำงานของคณะกรรมการปปช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกฟ้องหมิ่นประมาท ต้องลงประกาศขอโทษในหนังสือพิมพ์ เคยถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
เรียกไปรายงานตัว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สื่อเลียเผด็จการสมควรที่จะโดนประจานให้โลกรู้แล้ว ไปกันเยอะๆเลยครับ ไปถล่มช่องมันกัน ผมนี่รอเลยเมื่อไหร่จะมาที่นี่สักทีเนชั่น ขอบคุณที่มาที่นี่ ประชาธิปไตยกำลังเบ่งบาน ออกดอกออกผลแล้ว ต้นตอที่ทำให้นายกคิดว่าที่ไปทุกอย่างถูกต้อง เพราะนายกเป็นแฟนรายการนี้ เอาให้เจ๊งไปเลยสื่อแบบนี้ ดีเบตรอบนี้น้องมายชนะใจคนทั้งประเทศ ด้านปรินามีหน้าหงาย น้องมายย้ำประชาชนมีสิทธิ์ลงถนนขณะที่ปรินาบอก แก้ไขรัฐธรรมนูญทุกมาตราคือการปฏิวัติ ในรายการถามตรงๆโดยคุณจอมขวัญเหลาเพชร ทางไทยรัฐทีวี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ระบุพลเอกประยุทธ์ต้องอยู่อีกยาว เพื่อแก้ปัญหาและผู้ชุมนุมต้องการปฏิวัติ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ขณะที่นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมาย หนึ่งในแกนนำกลุ่มคณะประชาชนปลดแอก ย้ำประชาชนมีสิทธิ์ลงถนนเมื่อรัฐบาลไม่รับฟัง โดยนางสาวภัสราวลีบอกว่าพลเอกประยุทธ์หมดความชอบธรรมในการเป็นผู้นำประเทศแล้ว โดยเหตุผลเล็กๆข้อหนึ่ง คือการไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ในช่วง หก ปีที่ผ่านมาได้ ด้านนางสาวปรินาสวนกลับว่าความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่มีมานาน นานแสนนาน ก่อนที่น้องไม้จะเกิด เป็นมาตั้งแต่สมัยทักษิณชินวัตร หรือยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนจะทิ้งท้ายว่าทำไม ตอนนั้นไม่ออกมา สสพรรคพลังประชารัฐยังบอกอีกว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นข้อเรียกร้องเดียวที่ทำได้ และเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ก็สนับสนุนแต่จะไม่มีการยุบสภาหรือปฏิรูป และพลเอกประยุทธ์จะไม่ลาออก ตอนสมัยที่นายกยิ่งลักษณ์ล้านคนไล่ยังไม่ยอมออกเลย ตอนนั้นรักษาการ เพราะฉะนั้นคนแสนคนไล่ใครไม่ได้ มันไม่ใช่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่อย่างชัดเจน โดยนางสาวภัสราวลีได้กล่าวว่าสิ่งที่เป็นปัญหาในขณะนี้คือ รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ที่กำหนดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญกระทำได้ โดยต้องได้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม พร้อมกับบทเฉพาะกาลที่มีการกำหนดอำนาจและที่มาของสมาชิกวุฒิสภาในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แต่นางสาวปรินากล่าวหาว่านางสาวภัสราวลีไม่ติดตามการทำงานของสมาชิกผู้แทนราษฎร โดยบอกว่าที่เธอพูดมาทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขยกเว้นรัฐธรรมนูญมาตราสองและหนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อพูดถึงประเด็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร นางสาวภัสราวลีหรือน้องมายได้เห็นว่าต้องการให้มาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนางสาวปรินากล่าวว่าในขั้นตอนการพิจารณามีแนวโน้มว่าจะให้ที่มาของสสรมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในห้องประชุมกรรมาธิการ พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาไปทางนั้นก็หมดแล้ว โดยก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าว บี บี ซี รายงานว่าแม้จำนวนสสรที่ปรากฏในร่างกฎหมายของกลุ่มต่างๆมีจำนวน สองร้อย คนเท่ากัน แต่มีความแตกต่างกันในรายละเอียดทั้งวิธีการได้มา คุณสมบัติและส่วนผสมอย่างในร่างของห้าพรรคฝ่ายค้าน ให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง ส่วนร่างของประชาชนใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง ขณะที่ร่างของพรรคร่วมรัฐบาลให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนมาจากการเลือกตั้ง ส่วนอีก ยี่สิบ คนมาจากการคัดเลือกของรัฐสภา ยี่สิบ คนจากการคัดเลือกของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย แบ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชน รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ สิบ คน และผู้มีประสบการณ์ด้านการเมือง การบริหารราชการแผ่นดิน หรือการร่างรัฐธรรมนูญ สิบ คน และ สิบ คนสุดท้าย เป็นนักเรียน นิสิต นักศึกษา ตามหลักเกณฑ์ การคัดเลือกของกกต.ในส่วนบทบาทของสสรนั้นนางสาวปรินาเห็นว่าการจะให้สสรสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกมาตราได้เป็นเรื่องผิด มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เพราะเรามีสังคมมีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนาน ที่เราไม่บังควรไปแตะต้อง การปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันไม่ใช่เรียกร้องประชาธิปไตย มันปฏิวัติแล้ว ในประเด็นนี้น้องไมค์บอกว่าไม่มีใครที่จะสามารถกำหนดได้ว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไร เพราะจำนวนสสรทั้งหมด สองร้อย คนที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาต้องมีกลุ่มคนที่หลากหลายความคิดอยู่แล้ว หนูเชื่อว่าเสียงของคน สองร้อย คนที่มาจากประชาชนน่าจะพิจารณาได้ว่าอะไรเหมาะสมกับประเทศได้ ซึ่งอยากจะให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆ ในระหว่างการแลกเปลี่ยนความเห็นตอนหนึ่ง นางสาวปรินาถามน้องใหม่ว่าทำไมต้องเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และบอกว่านักประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องแก้ปัญหาในรัฐสภา เพราะการลงถนนแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ และกล่าวด้วยว่าผู้ชุมนุมใช้วาจาหยาบคาย ด้านน้องไมค์กล่าวแย้งว่าการชุมนุมเป็นสิทธิสากลที่ประชาชนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยสามารถทำได้ในเมื่อประชาชนมีความไม่พอใจในรัฐบาลประชาชนต้องมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้อง เมื่อพิธีกรถามถึงหลักการมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เปิดโอกาสให้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนอกเหนือจากรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ก่อนการเลือกตั้งได้แกนนำกลุ่มคณะประชาชนปลดแอก นี่บอกว่าขอเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ด้านปารีณาบอกว่าสิ่งที่น้องมายและผู้ชุมนุมคนอื่นๆเรียกร้องไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่อยากใช้การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมาเปลี่ยนแปลงสังคมตอนนี้เยาวชนกำลังสับสนเรื่องรากเหง้าสังคมศาสนาเรื่องวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนานไม่ต้องไปยุ่งเลยม็อบกำลังสับสนเพราะจะเอาการปกครองเนี่ยมาเปลี่ยนสังคม การกระทำอย่างเนี้ยมันไม่ต่างจากการปฏิวัติเลยและเมื่อคุณจอมขวัญถามว่าน้องมายและผู้ชุมนุมกำลังคิดเกินไปกว่าการปฏิรูปหรือไม่น้องมายบอกว่าอยากให้เปิดใจและไปลองฟังดูในม็อบการชุมนุมเลยว่าที่จริงแล้วคนกำลังเรียกร้องอะไร ประชาชนต้องการทำให้สังคมนี้ดีขึ้นไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือล้มล้างอะไรใดๆขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด บี บี ซี ไทยและผู้จัดการออนไลน์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี